สวัสดีจ้ายายนิดพาเข้าครัวอีกแล้วจ้า
สุกแล้วพี่น้องแกงขี้เหล็ก
มื้อนี้จะพามาแกงผักขี้เหล็กนะจ๊ะ
ปิดแก๊ส
ไปทำกันเลย
มาเบิ่งแนวใดพี่น้องย่างไปซื้อผักมาสิแกงขี้เหล็กเมื่อกี้นี่ ได้สะเดากำหนึ่งยี่สิบบาทจ้าสะเดาเริ่มออกใหม่ค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ดอกหอมนะจ๊ะดอกหอมนี่กำละสิบบาทได้ได้มาสองกำโหระพาไว้แกงเนื้อตอนเย็นนะคะ ผักอีตูสิบบาทคือกันจ้าผักใบแมงเล่า สองกำคือกันจ้ะมาใส่แกงขี้เหล็ก แล้วก็ผักขาหรือว่าผักชะอมสองกำ แกงขี้เหล็กจำเป็นบ่ต้องมีจำเป็นนะคะเพราะว่าขาดไม่ได้รสชาติจะกลมกล่อมกับอยู่น้ำตัวนี้แหละจ้า แล้วก็ได้เห็ด เขาบอกว่าเห็ดนางลมหลวงเนาะเห็ดนางลมหลวง ถุงหนึ่งจากสามสิบบาท ใส่แกงขี้เหล็กคือกัน นี่ ยายนิดได้หัวหอยเป็นหอยเชอรี่จ้ะบ่มีหอยจูบบ่มีหอยขมบ่มีหอยจูบบ้านเฮาเนาะใส่เป็นหอยเชอรี่ก็แซ่บคือกัน สี่สิบสองบาทพุ่นเด้อแพงอยู่ จะสดใหม่อยู่จ้า แล้วก็ เฮาบ่ต้องมายองเพราะว่าบ่มีใบขายจ้าแถวบ้านยายนิด ใส่แบบสำเร็จรูปเขาเจ้ายองให้แล้วแกงผักขี้เหล็กจ้าเดี๋ยวรอเบิ่งเตรียมเครื่องแป๊บนึงส่วนอันนี้ก็ผักขี้เหล็กที่เฮาต้มแช่ช่องฟรีซไว้แต่โดนๆพุ่นจ้ายายนิดแช่ไว้ก็เฮ็ดเป็นก้อนพอได้แกงเนาะจ้ะเพราะยายนิดกินคนเดียวเนาะแกงบ่หลายนะจ๊ะ ปั้นนึงนี่ล่ะ เดี๋ยวตำเครื่องแป๊บนึงเดี๋ยวแกงให้กินเนาะ มาเบิ่งกันเลยจ้าที่นี่เครื่อง เครื่องที่จะใส่แกงขี้เหล็กก็มีพริกตำพอบุบๆนี่เลยจ้ะนี่ พริกหอมกระเทียมนะจ๊ะแล้วก็มีอ่า ข่ากับตะไคร้กับพริก ลูกโดด ใส่ลงไปเลยจ้ะ อ่า หอยยายนิดก็ใส่ลงไปเลย หอยเชอรี่ทำความสะอาดแล้วนะคะแล้วก็พริกที่ตำไว้จ้ะ เดี๋ยวอันนี้ก็สิใส่ลงไปพร้อมกันเลยล่ะค่ะให้มันสุกเนาะ เหลือผักพวกนี้ใส่ทีหลังนะจ๊ะรอหม้อเดือด เห็นกันบ่จ้าเป็นอัน เป็นจังได ชัดบ่ ชัดบ่เพื่อนๆ อย่าหันหนีแม่ล่ะ หยุดกล้องไว้กล้องเพิ่นหมุน ขั้นตอนนี้ยายนิดก็สิปรุงปรุงรสไปเลยเด้อจ้ะปรุงรสไปเลย อันผง ชูความแซ่บของเฮานะจ๊ะใส่ลงไปเลยจ้า เกลือขาดไม่ได้จ้ะเพิ่มความเข้มข้น ใส่ไปหน่อยนึง เพื่อความแซ่บแม่เหรียญ แม่เหรียญนี่แซ่บอีหลี หนึ่งทัพพีนะคะหนึ่งทัพพี อีกครึ่งทัพพีจ้า เดี๋ยวค่อยเติมอีกทีหนึ่ง โมโหว่าชัดบ่เนาะนี่เนาะทุกคนค่ะ ก็น่าจะชัดอยู่เนาะจ้าเนาะ โอเค ยายนิดไม่ทำเผ็ดนะคะเฮ็ดตำพริกพ่อบุ๊บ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 นี่แหละ อ่ะรอหม้อเดือดอีกที่นึงจ้ะปิดฝาไว้สักก่อน มาเบิ่งกันเลยจ้าหม้อกำลังเดือดนะจ้ากำลังสีไอห่วยห่วย ผักขี้เหล็กเยอะนี่เป็นน้ำแข็งกะสิเดือดสาหน่อยนึงมาจ้ะ ตกแค่ยัง หอม หอมน้ำปลาแดก รอแป๊บ เดือดแล้วเด้อจ้าทุกอย่างสุกมาแล้วนะคะยายนิดก็เลยจะแกงไม่นานเด้อแกงบ่โดนแกงแค่ให้ผักสุกก็พอจ้า ไอห่วยห่วย อืมต้องเติมน้ำปลาแดกอีกนะคะ น้ำปลาร้าอีก สิทันแล้ววะเนาะก็เป็นแต่เครื่องห่อนแต่โทรศัพท์ไว้ ต่อเลยค่ะได้เวลาใส่ผักของเขาแล้วจ้าผักทุกอย่าง เนี่ยนี่จะเริ่มที่ดอกหอมก่อนนะจ๊ะพอดอกหอมให้เป็นยุบสักก่อน หอมหอมทุกคนหอม รอดอกหอมยุบแป๊บหนึ่ง อ่อมผักขี้เหล็กหรือว่าแกงผักขี้เหล็กเอา แซ่บ ของแซ่บอยู่ที่คนมักเนาะจ๊ะของแซ่บอยู่ที่คนมักยายนิดก็มัก คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนึงจ้ะอดทนเบิ่งหน่อยได้จ้า ใส่ลงไปเลย ผักชีลาวเป็นอีหยังที่เข้ากันมากๆเลยเด้อ กับผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กมีบ่หลายหรอกค่ะแกงไปแกงมาก็เกือบเต็มหม้อ แซ่บอย่าบอกใคร ใส่ผักทุกอย่างลงไป ลงไปเลยทีเดียวจบ อืมบาดนี้ ข่อยซิมเบิ่งแล้วแซ่บ เป็นจั่งใดบัดนี้เกือบเต็มหม้อคือเก่า เล็กๆไม่ใหญ่ๆยายนิดทำ <laughs> อลังการงานสร้างเหมือนเดิมจ้ะ ไปค่ะ ไปกินข้าวนำกันบัดนี้สุกแล้ว
มาวันนี้จ้ากินข้าวนำกันแกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆ แซ่บ